สวัสดีครับช่วงนี้เรามาถึงเกาะช้างแล้วครับกำลังไปที่พักกันนะครับตอนนี้
ที่
ที่พักอะไรนะครับ
ไก่แบ้บีชครับ
เออเฮ้ย
ที่เราจะไป
ไก่แจ้ไก่แจ้
สิบเอ็ดโมงสิบสามนาทีครับ
กี่โมงนะครับ
สิบเอ็ดโมงสิบสามครับ
อ๋อครับผม
นี่พวกเราจีโต้จีโม่เองเตอร์นะครับกำลังไปเดินทางไปแก้บี
อยากออกมาแล้วครับ
ไก่บี
ตอนเนี้ยมันอยากจะบอกว่ามันร้อนมากครับ
ไม่ใช่ลำปางหนาวครับเกาะช้างร้อน
ตอนนี้ครับรู้สึกยังไงครับอยากสูบปุ้นมากครับตอนนี้ครับอยากถึงโรงงานแล้วก็อยากปุ้นสูบแล้วก็
อันนี้ถ้าใครพบเห็นมันนะครับ แจ้งตำรวจจับได้นะครับ